มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเรามัวแต่อยู่เฉยๆ เฮียวงะ อาโออิ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลหุ่นยนต์ใน Super Robot Wars 30 มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเรามัวแต่อยู่เฉยๆ เฮียวงะ อาโออิ Super Electromagnetic Robo Combattler V เมษายน 1976 TV Series จำนวนยูนิตที่เข้าร่วม 1 นักบิน 5 Story ชาวต่างดาว แคมเบล นำโดย ออเรียนา ออกค้นหาดาวเคราะห์ใหม่ เพื่อจะยึดครองและสร้างอารยธรรม และพวกเขาก็มีเป้าหมายคือ โลก ด็อกเตอร์นัมบาระ ได้สร้างยาน 5 ลำ โดยใช้พลังแม่เหล็กไฟฟ้าประกอบทั้ง 5 เข้าด้วยกัน เป็น Combattler V การปกป้องโลกจึงเป็นกลุ่มของวัยรุ่น 5 คนกับ Combattler V Combattler V เกิดจากการประกอบร่างของยาน 5 ลำ ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นพลังงานหลัก สามารถเปลี่ยนร่างเป็นรถขนาดใหญ่ เพื่อใช้ท่าไม้ตาย Grand Dasher V ของ Combattler V หมายถึง Victory ชัยชนะ และแทนเลข 5 อีกด้วย เกเตอร์โรโบ คือต้นแบบในการออกแบบ Combattler V เนื่องจากยอดขายของเล่นประเภทหุ่นยนต์ที่สามารถแยกร่างประกอบร่างขายได้ดีมาก Combattler V เป็นซีรีส์หุ่นยนต์ที่ผลิตโดย Sunlight แต่แจ้งเป็นแอนิเมชันในนามโตเอะ Overall Combattler V มีการโจมตีที่รุนแรงในระดับหนึ่ง แต่ไม่ค่อยมีความแม่นยำ แถมอัตราการหลบหลีกต่ำ และเกราะไม่ค่อยดี ทำให้เกิดความเสียหายต่อยูนิตมาก แต่จะมีจุดเด่นที่ใช้พลังจิตได้จากนักบิน 5 คน Combattler V เฮียวมะอาโออิ จูโซนานิวะ ไดซากุ นิชิกาวะ ชิซุรุ นัมบาระ โคสุเกะ คิตะ สูง 57 เมตร หนัก 550 ตัน ประเภท ซูเปอร์ Combattler V ถูกสร้างขึ้นโดย ดร.นัมบาระ ในจุดประสงค์ป้องกันการลุกลานจากกองทัพมนุษย์ต่างดาว ประกอบด้วยยาน 5 ลำ Battle Jet ส่วนหัว Battle Crusher ส่วนแขน Battle Tank ลำตัว Battle Marine ส่วนขา Battle Craft ส่วนเท้า ใน Super Robot Wars 30 จะมีเพียงฉากประกอบร่าง ไม่สามารถแยกร่างได้ เฮียวมะอาโออิ หัวหน้าทีม นักบินประจำ Battle Jet ส่วนหัว เมื่อรวมร่างเป็น Combattler V จะกลายเป็นนักบินหลัก ชอบการแข่งขัน และไม่ชอบที่จะเป็นผู้แพ้ คติประจำใจ อ่อนโยนต่อผู้อ่อนแอ แข็งก้าวต่อความแข็งแกร่ง จูโซ นานิวะ นักบินประจำ Battle Crusher ส่วนแขน เป็นรองหัวหน้าทีม แต่ก็ชอบทะเลาะกับเฮียวมะประจำ ไดซากุ นิชิกาวะ นักบินประจำ Battle Tank ลำตัว ตัวใหญ่ใจดี เขามีความฝันจะเป็นนักวาดการ์ตูน ชิซุรุ นัมบาระ หลานสาวของดร.นัมบาระ นักบินประจำ Battle Marine ส่วนขา เชี่ยวชาญด้านการแพทย์และวิทยาการด้านหุ่นยนต์ เธอหลงรักเฮียวมะ โคสุเกะ คิตะ นักบินที่มีอายุน้อยที่สุดในทีม ประจำ Battle Craft ส่วนเท้า เขามี IQ 200 ถึงแม้อายุระดับประถม แต่ตอนนี้เรียนระดับมหาวิทยาลัย เป็นผู้ช่วยของดร.โยซุยะ ในการปรับปรุง Combattler V ข้อเสียคือยังติดนิสัยชอบฉี่รดที่นอน ในการประกอบร่างของ Combattler V จะใช้คีย์เวิร์ด Let's Combine Combattler V มีสัญญาอยู่กับ Marvel Comics ภายใต้ชื่อโชกุน Warrior สำหรับคลิปนี้นะคะเก่าไรก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
おう、行くぞ。超電磁竜巻。
超電磁ボール。超電磁スピン。天空拳上の字切り。見たか、俺たちのコンビネーションを。